คน
ไปลุย ตัดไม้ก่อนเลย ตัดช้า รอบนี้ได้จะได้ปืนอีกป่ะเนี่ย ปืนเอเลี่ยนนะนะ เดี๋ยวเอเลี่ยนมาแล้วไปนะ จัดการเอเลี่ยน
พี่ให้พ่อเอาปืนนี่
ไม่เอาน้องจะเอาไปใช้เหอะ ตัดไม้ช่วยตัดไม้มาใส่ก่อนเร็ว ตัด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  ตัดช้าเกิน หาของเหรอ ได้สามอันเนี่ย อ่า แมปใหญ่แล้ว ตัดต่อไม่รอแล้ว
เอาพอแล้วมีไฟ
มีอะไร
เอาพอแล้วมีไฟฉายกับ
ไง
กับเต็นท์
มาแบ่งบ้างนะ มีขวานป่ะ มีขวานป่ะ
ตรงตรงเต็นท์มี
ไม้เต็ม ใส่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  อยู่ได้นานป่ะเนี่ย อันนี้อะไรต้นกล้า ต้นกล้าทำอะไรได้ ปลูก ปลูกต้นกล้าไว้ก่อน โป๊ะ ปลูกไว้ กระต่าย ฉับฉับฉับ ตีไปโดน ตีไปโดน เออ ได้แล้ว ต้องเก็บ
เก็บ
นี่
นี่ไม่ใช่พวกนี้กระเป๋านี่
ย่างเนื้อไว้
ไม่พี่พีเอาไปเอาไปไปไป
ดู ได้อะไรมา ได้อะไรมา
พี
เราทำอะไรได้พริก ปลูกอะ
ตอนตอนตอน
เอามาใส่โต๊ะ
ตอนเราตอนเราปลูกพริกอะ
ต้นอ่อนใส่ไม่ได้ ฮะ
ตอนตอนที่เราเอาพริกมาปลูกอ่ะมันก็จะเป็นนี่
มีน็อตห้าอัน น็อตมาไงอะ หามาได้ไงอะ
เอาไปนี่เก็บราคาอันมาใส่
ต้อง อ๋อ ขาดไม้อันนึงขยายโต๊ะใหม่ เฮ้ย ได้สองต้นเลยเว้ย เฮ้ย มืดแล้วคืนแรก ตัดไม้ ตัดไม้ เอ้ย ได้ไฟฉายด้วย เอาใส่ไหนอะ ใส่นี่ โอ้ย
ไม้
ใส่ไปแล้ว สร้างโต๊ะ
อุ้ยยังไงอ่ะ
นี่ไงทำโต๊ะได้แล้ว นี่มีกำแพงด้วยนะใช้ไม้สิบสองอัน นะ ตีเราเปล่า อย่ามันกลัว มันหลับตา
เอา
<laughs> มันกลัว เนาะ
เสียไฟ
ไม้ทำบ้านอีก ไหนเอเลี่ยนไม่เห็นมาที่ไง
ต้องเข้ามันต้องห้าวันก่อน
ล่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สอง เออวันที่หนึ่ง
พ่อกินวิธี
กินน้ำส้มอะไรได้อะ ทำไงอะ กดกิน เฮ้ย วิ่งไวเอ้ยแต่มันเอาเท้ากระต่ายไปหากระต่ายมาแลกดู นี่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 กระต่ายเจอกระต่ายแล้ว โอ้โหบังคับยากเว้ย มาวางเอามาวาง
พ่อไปดูนะ
เอาเท้ากระต่าย
พ่อเรียกยัง
เดี๋ยวเอาเนื้อมาวางก่อน กินก่อนจะตาย
พ่อเรียกยัง
มา ในเท้ากระต่ายยังไม่เห็นเลยยังไม่ได้เลยเนี่ย ผิดโถหรือก็เอามาให้ ไม่มีอ่ะ หาเหมือนกันเนี่ย โอ้นี่มาแล้วได้แล้วแล้ว โอ้ วิเอาขวาน เอาอะไรเอากระสอบก่อนดีกว่า กระสอบดีอ่ะใส่ของได้เยอะอะ เนี่ยจัดการมันอุ้ย หล่นทับเว้ย ต้นกล้า ไปดูไปสำรวจบ้านนี้มีกล่องเปล่า
นี่
ไปมาหมดแล้วอ่ะ ครับ
เอ
อืมวิ่งไวไว้กระต่ายตียาก นี่ได้เท้ากระต่ายก็ เก็บไว้หมด เก็บใส่เป๋า
ผมก็จะพ่อ
คืนที่สองแล้ว
พ่อจะไม่ทำร้ายเรามันกลับบ้านไป เอาน้ำยาคาคาลิส
อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีกล่องอะไรตรงเนี้ยน้องมาเปิดยังเนี่ย เนี่ย เฮ้ยแต่มันมืดแล้วว่ะ ไหนอะ
พ่อพ่อ
อุ้ยอุ้ย ไปทางไหนเนี่ยชิบหายแล้ว แคมป์ไฟอยู่ไหนวะ เกือบตาย
ไอ้
เมื่อกี้โดนตี
ผม
เอา คืนที่สองมันตีแล้วเหรอ แล้วเราทำไงอะ
ที่มัน
กิน โอ้ย คืนที่สองเอง ตัดไม้
อุ้ยอุ้ยเสียงกวางมาเสียงกวางวิ่งมา
ยังมีเสียงเลยเหรอ แล้วจะนี่คราฟอะไรได้มั่งเนี่ย มีหมดแล้วไม้ไม่พอ ไม้หมด
น้ำไม่สิบเจ็ดอัน
อืม
ครับพี่เหรอ
ครับแหละ
แต่พี่
อ๋อโอ้ เช้าแล้วไปดูที่บ้านนี่น่ะมีกล่องอะไรเปล่า เปิดแล้วไม่เห็นมีอะไรคืออะไรเนี่ย อ๋อผ้าพันแผลไปทำอะไร
อ๋อเขาไม่ฟังเรื่อง
เอาผ้าพันแผล เดี๋ยวเจ๋วเฮ้ยเจอหมาป่า เจอหมาป่าหมาป่าไล่ นี่มีพริกด้วยเอ้ยมีซากเครื่องบินตกแต่ตรงเนี้ยมีกล่องด้วย
ก็
หือ
อืม
อะไรเนี่ยกระสุนปืนไรเฟิล
ผล
เอา เฮ้ยมีปืนด้วย เอาผมใช้ไง โอ้ มีปืนแล้ว
ก็ได้ภาษายัง
ไฟฉายไม่มี ไฟฉายไม่มี
เออไม่เขียว
เออมีผ้าพันแผล มีกระสอบ โอ้ยมีเนื้อป่ะหิวอีกแล้วว่ะ
อืมอาหารหนูไปเอาให้
เนี่ย พี่กระต่าย
กินดิบเลยกินดิบเลย
อีดีมันเลื่อนรถสิ
กินดิบ กินดิบเป็นเรื่องรสแต่มันจะเพิ่มค่าให้
บ้านใหม่อ่ะ ลองวิ่งไปดูก่อน แต่เพื่อเจอของดี เปิดไปยังมาบ้านเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่อ่ะเนี่ยมันมีกล่องเนี่ย
หมดแล้ว
ใช่อ่ะ เฮ้ย
นั่นนะ
มันเปิดแล้วมันต้องครึ่งไว้ ได้กล่อง ได้กระสอบที ใช่อ่ะ กลับบ้านด่วน
พริก เหลือพริกให้พ่อเลย เอาไป
มีกี่อัน
หนึ่งสอง
มีสองอันอ่ะแจ๋วเลย แบ่งกัน ตัดไม้ตัดไม้
แต่เราคิด
มีเด็กที่ไหนตั้งแห่งแล้วจะไปหาเด็กที่ไหนอะแคมป์เราจะได้ใหญ่ไงใส่ไปให้มันเต็มจะเต็มแล้วเฮ้ยนี่เนื้อกินก่อนหิวเต็มยังอีกทีไม้หมดว่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวไม้ละ
ช่วย
กิ่งไม้
ขอเลย
ให้สี่อัน
อีกนิดเดียว
เออแอบขยายแล้ว
ที่ว่าหนูยังยังว่าไม่มีที่เด็กอยู่
ช่วยเด็กก็ได้อะไรอ่ะ
เด็กก็จะได้เด็ก
เนี่ยแล้วปืนมันยิงไงวะเนี่ยยิงกระต่ายได้ปะ
แค่หมอปลาจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงโดนเลยเหรอเฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอามามันไม่มีที่เล็งให้อะ
ไม่มีที่เด็ก
กินกินแมปใหญ่ยังอ่ะ
อาหาร
เนี่ยมันมีโจรมาแล้วนะเนี่ยใช่ป่ะอยู่ในแมปอ่ะเนี่ยตรงไปข้างหน้าเนี่ยมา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 ไหนไหน
ที่บอกว่าตัวบอสแดงเนี่ย
จัดการยิงยิงไม่โดน
เรียกมา
อุ้ยโดนโอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยว่ะน้องจะตายแล้วเอาผ้าพันแผลไปไปเนี่ยผ้าพันแผลเนี่ยทิ้งไว้ให้อ่ะโอ้ยโดนโดนกัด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 โอ้ยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกวิ่งจะตายจะตายจะตายเนื้อบานเลยว่ะ
นี่ นี่ น้อง น้องชื่อเด็กแล้วชื่อเด็ก
เอ้าเลือดลดนี่หว่าลืมเด็กอยู่ไหนอะ
เก็บเด็กแล้ว
เก็บมาแล้วอ่ะ
เก็บเด็กเข้ากระเป๋าแล้ว
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไหนเอามาขอขอขออันหนึ่งนี้เพราะแต่เลือดมันเด้งเองนี่หว่าทิ้งมาอ๋อเลือดมันเด้งหมดค้างมาฟื้นฟูสวยมันไม่มีที่เล็งให้อะ
โอ้ มีจุดเล็กๆให้เล็กว่า
จุดมันไม่มีหรอกมันบั๊กด้วยกินพริกแล้ววิ่งกลับบ้าน
หนูไม่เร็วอยู่แล้ว
ไปมีหมาป่าด้วยวิ่งก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้ว
เย
ห้มาป่ากัด
ล็อกล็อกล็อก
มาแล้วเนี่ย
ล็อก
ใช่ นะ
มีพริกมี
โอ้ย ปูจัด อิ่มแป๊ดอย่างเงี้ย
อี
ไหนเด็กช่วยมาแล้วอยู่ไหนทำอะไรได้ ข้ามมากลุ่มลืมแล้วกำลังมุ่งหน้ามาที่แคมป์เฮ้ยตัวอะไรมา
โจร
มาทำกัน
เปล่า
มีปืนป่ะอ๋อเนี่ยมีเด็กเนี่ยนะ
อืมอืมน้ำเด็ก
นี่นี่มาแอบมาแอบมาแอบ
ฟังอ่ะคุณข้าวโห
มาทำเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องมันมาแล้ว
โอ้ย
มาทำอะไร เฮ้ย จะตายจะตีตีเออ
วันนี้
มามา
สาม
มา เฮ้ยน้องเอาหอกมาจากไหนอะ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะอยากได้หอกมั่งว่ะ ไม่เอาพี่ มีกี่อัน
หนึ่ง
นะเอามาใช้ก่อนเถอะเดี๋ยวใช้หอกเอาเอ้ยเดี๋ยวใช้ขวานตีเอา ไม่น้องไม่เอา มันตีไม่ค่อยโดน
ตีไม่ค่อยโดนหรอ
ใช่ก็เอาไง ใช้ใช้ไงโอ้โห
ถ่ายก่อนเราไปถ่าย
ตีเอาไม้ใส่
เรา
ใส่
ถ่าย
อะไรได้อีก น็อตหมด ดักหมี น็อตเราไปหาที่ไหนอะน็อต
นี่ตรงนี้มีกระต่ายนี่
เอ้ยน้องขึ้นไปไงขึ้นไปได้เลยอ่ะ ขึ้นไงเออเจ๋วเลยเงี้ย พอโจรมาแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตีมัน
ตรงนี้แค่สองทีตาย
เอ้ยทำไมไม้มันเป็นอย่างงี้วะมันบั๊กหรืออะไรเนี่ย
ไม่ได้บัฟ แต่มันเดินสวนก็เลยเปียก
อ๋อ อ๋อไม้เปียก
เปียกต้อง ต้องหาที่เก็บมา
เอ้ยเอาเสื้อมาจากไหนอะเท่ว่ะ เฮ้ย ถ้าเด็กมันต้องช่วยเด็กอีกกี่คน อ้าว
สี่
ไม้มันใส่ไฟไม่ได้ด้วยอ่ะมันเปียก
จะไปได้มาเสียหรอ
เหรอ
ตาย
ฮะ
ไม่ได้
เอาอะ มันหอกตีนะ โป๊ะโป๊ะอุ้ยตีแรงกว่าสองที่ตายเลย
แต่
เดี๋ยว
แต่แต่พ่อลองไปตีหมาป่าดิ
มา
ที่สามตีมันหมาป่าตายแล้วหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มา มาดิมาดิมาดิ มาดิอ้าว
ตีตาย
เออ
ตีตายพ่อ
เดี๋ยวเลย อ๋อมันเป็นที่อะไรเนี่ย
นะ เก็บนะ
พัดลมหักคืออะไร เอามาทำอะไรได้
เก็บแล้ว เราไปสู้หมีอย่าไปสู้หมีตัวนั้น
มีเท่าไหร่
ก็ถ้าไปสู้นะ ตีแรงหมีอ่ะ
ที่หมาป่า
หมีมันตีแรงก็
ไม่สู้หมีสู้หมาป่าเอ้ยเนี่ย
สู้หมี
ได้หนังอ่ะ
สู้หมี
หิวหมาป่าไปดิ
หมีกับแคท
แคปไปไหนวะเอาไปแลกของมีแลกของอะไร
หมี
นะ ไหนฮะ เอ้าคนแลกของไปไหนละ
เดี๋ยว
อ่ะ
เลือดร้อน
ไปแล้วเหรอ
อืม
โถ่อุตส่าห์ได้หนังมา
อืม
เตรียมพร้อมแล้ว มีตัวอะไรโผล่มาเปล่าวันที่หก ที่หกแล้ว
ตรงนี้ แต่ไฟฉายแบตจะหมดแล้วอ่ะ
ว่ามันทำไงได้อะ
แบต ไฟฉายอ่ะ แต่ไฟฉายก็จะหมดแล้ว
ทำไงได้
โอเค
ไม้ไม่ใส่ไฟก่อน
เติมแบตก่อนแบตเพิ่มแล้ว
เติมไงอะ
เอ้า
เดี๋ยวมันทำอะไรได้ ไม้ไม่มีเลยไม่ได้เอาไม้มาใส่เลย ชั้นวาง
พ่อนี่นี่กลัว ก็คือนาฬิกา
ตัดไม้มาใส่นี่ก่อน
อีกอีก ไม่ได้ ไฟมันโอ้
ที่แปดแล้วไหนบอกว่า วันที่หกไอ้นี่มันจะมาไงเอเลี่ยนไม่เห็นมี
สงสัย
ตัดไม้ก่อน
ว่า
ตัดไม้ยาว
ยู เอฟโอ จะไม่
ๆอ่ะ ตัดไม้เอาไปใส่นี่ก่อน
ไว้ไม่ใส่เส้นไฟนะ
เออ เอ้ยเอาเต็นท์มาจากไหนเนี่ย เต็นท์เนี่ย เออ
กี่ดิ
ใส่ไม้เป็นบาน
วันที่แปดแล้วก็
โอ้ยสร้างอะไรได้
วันนี้วันที่แปดยังไม่ตาย
ไม่มีน็อตไปหาน็อตก่อนดีกว่า
ยังไม่ตายเลย มีต้นอ่อนอีกแล้วโอ้ยต้นอ่อนนี่มีแค่สองต้น
คืนแล้วมืดแล้ว ไปฉาย เปิดไฟ วิ่งด่วนๆ เนี่ยดูเด็ก
เออไม่ใช่ เพราะเราเด็กทำไม
อะไรอะ
เด็กเพราะเราเด็ก
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ดูเด็กดิ ขาไม่ขยับเลยแล้วเดินเด็กเดินตรงนี้ไม่ได้ไหม
อะไรอะ
ก็ใช้ขาลากเด็กอ่ะ
อ๋อ
มันมาชนเด็กได้ ตั้งนี่
เนี่ยสร้างฟาร์ม
ที่เก็บแคร
ทำไงอะ เออ หิวอีกแล้วกินก่อน
อาหารที่ต้องแบบ ว่าดูดิ นี่อาหารมันเป็นกระดอง อาหารเราเป็นกอง
ไม้ด่วนๆ อ๋อหอกระตีเฉย เช้าแล้ว
ที่เก้าแล้ว
เอออยู่มาเก้าวันแล้วนะ อันนั้นมันคือหอคอยอะไร ไหนแผนที่ขยายไม่เห็นขยายเลยอะ ช่วยกันตัดไม้ไปใส่ไป ใครเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย แลกของเหรอ โธ่มาขายของ
อืม
มาหลอกขาย
ใช้เงิน
อืม
ใช้เหรียญ
หัวจิหัวจิหัวจิหมาป่าเอาดิมาสิมาสิ
ต้องใช้เหรียญ
จะมาสู้เราได้ไง นี่มันมีบ้านหลังเบ้อเร่อเลยเนี่ยมายังเนี่ยสำรวจไปยัง
ยัง
มาดูนี่บ้านมีอะไรเนี่ย เนี่ยหลังเบ้อเร่อเลย มีทางเข้าด้วยเนี่ย
ว่าต้องเก็บเนี่ย
ฐานของผู้ก่อการร้าย คืออะไรอ่ะ
ก่อการร้าย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบานเลย ตายแน่ตายแน่
นี่เราของใครเนี่ย
ตายแน่อุ้ยอุ้ย จะตายแล้วทำไงเนี่ย อุ้ยโอ้โหตายเลย โอ้จบเลย ตายแล้ว สิบวัน อยู่ได้สิบวัน เสียชีวิต ชีวิตใหม่ด้วยตัวเองคืออะไร พอเลย อยู่ได้สิบวัน จบแล้ว